มาทอยเลย สามสามใช่ไหมสาม สิบเก้าทาจิเริ่มก่อน
โอเค
หนึ่งสอง สามสี่ห้า เปลี่ยนสาม
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
หนึ่ง สองสาม หนักข้อพอสมควร ยกของไม่ขึ้น หนักข้อ
เกี่ยวอะไรวะ
ไม่เกี่ยวจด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 
ตลกหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปเลย
เริ่มเชิญจัวเออให้มันได้อย่างงี้ ไรโดจัว จบ
อะไรจั่ว
อือฮึ
ไม่มีอะไรเลยเทคแวนไม่มีอะไรเลย
เข้าเทคเลียได้ไงแต่นะ
เออคีพลังไป
เออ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 ไดโนเสาร์ก็ เหี้ยของคุณ เอ้ยเล่น เก้าพัน
เข้าเลย
ชี้พลัง
โอ้
เออเอาคืนเอาคืน
จั่วจั่วจั่ว
ฉันจะเอาคืนอย่างสาสมจะมาแก้แค้น ถ้ามันได้จวบไม่ได้เฮียอะไรเลยวะ อืม
ไปผ่าน
อืม เอาแล้ววะเปิดท็อปเด็กวะ แทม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 
เรียกเรียกเรียก
เอ้ยเรียกเรียกต่อด้วยนะ
เออ
แทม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 เต็มสนามเลยดิ
ถ้าประโยชน์วะไปดิ
เอ อเอาวะ
มันไปไหนเนี่ยยัดโซปะ
ไม่รู้จะไม่ได้
ใช่เข้าโซไปหนึ่ง
เออไม่เอาไว้ไลฟ์นะประเด็น
ช่างแม่งเยอะแล้ว
ยัดโซ่ด้วย
เยอะแล้วบนมือ
แทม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  เออเล่นยังไงหมดเฮียหมดเด็กแล้วมั้ง
บวกห้าพัน
เฮียหมดเด็กแล้วมั้ง
หมดแล้วเนี่ยมือเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
งัดอีกตัวปะล่ะไม่ต้องไลฟ์
ยัด จัดแล้ว
ไม่ต้องไลฟ์กันแล้วล่ะทีนี้ ไปดิ
ไป
แทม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  อีกตัววะ
หมดละหมดละมันจะเกินแล้วละขนาดนั้นละ
เข้ามาละ สแปมจนเต็มสนามได้เยอะ มากกี้เหรอ
บวกหมื่น
ดาราช่องสามเนี่ย
ใช่
มากกี้
บวกเออบวกหมื่น
หมดมือหมดมือ
ไปหนึ่งหมื่น
ไอเนี่ยกาดอยู่มิด นี่แบ็คพันเทอร์ว่ะดารามาเวล
แน่นอน อ่ะตีตีตี
เท่าไหร่
โซบัสไปบวกห้าพันพอ
เป็นสองหมื่นปะ
ฮะ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้แบ็คแพนเทอร์ต้องบวกห้าพันดิ
ก็บวกห้าพันไง
ไม่พุ่งออกมาจากไอ้นี่ไม่ใช่เหรอแบ็คแพนเทอร์อ่ะ
เออเออว่าเป็นบวกหมื่น
เออ
สองหมื่นสองแปด
สองแปดสองแปดก็เฮียแล้ว สองเก้าไอ้ <laughs> เข้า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 
อืมอืม
แปด เดี๋ยวสองแปดก็เฮียแล้วเอาไปสองเก้านะ ไล่ไล่ไล่ โอ้โหแล้วมือกูไม่มีเฮียอะไรเล่นเลยทุเรศชิบหาย นี่ทุเรศทุเรศเอาลงไป โง่โง่เลย ตีสอง สแปมสองตัว
อ่า
สองสองแวน
สองสอง
ใช่
เข้าเลย
แบบนี้ไม่ใช่หวานของราจิ หมื่นจั่ว
นี่ไงก็ยังได้เลย
ฮิวฮิว
เห็นไหมโธ่ฮิวพลังฮิวได้ด้วย
เฮียยี่หมายดีแล้วกูได้ดักไว้ก่อนเมื่อกี้ไอ้สัตว์
พลังแวน
ดีแล้วเมื่อกี้กูได้ดักที่ไว้ก่อนเนี่ย อันนี้เป็นสองหมื่นละ
อืม
อ่ะยี่สิบเก้า ย้ายกิฟไอ้ย้ายย้ายนี่ย้าย อินควิด
สิบเก้าอันนั้นเท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้า
เลียมึงโดนสักตัว
คมบากี้กูนี่แหละไป
แน่นอน ไปเลยบาร์กี้ มาจบ มือไม่มีอะไรเล่นเลย ไม่มีอะไรนะแบ็คแพนเทอร์
นี่ไงโซบัสบวกห้าพันไง
มีแค่นั้นแหละ ไลท์เป็นตัวนั่นนะกลางแขนนะ โอ้
โซบัสเท่าไหร่โซบัสเจ็ดไอ้สัตว์
โจเจ็ด
เกินไป
ไลท์อะไลท์แรกแล้วใช้ skill โซว่าเจ็ดได้เลยเหี้ยเปิดเสียบอยู่นะ
มันจะถึงเหรอไอ้โซบัสเจ็ดนั่นแหละ
นี่ไงมันก็ลงเยอะๆดิเนี่ย
หมดพอดีอะมือเนี่ยหมดพอดีเลยอะ
ถ้าไม้ตายไม่เคยเห็นเหรอ
อืม
มัมวะมัมวะ
ไปเลยเทคแวน ดูดเข้าไปใส่กี่ใบก็ไม่รู้นะ
หลายใบ
โอ้ทิกเกอร์ใต้กองหมดเลยอ่ะ
ก็มึงก็ไปเสียบเอง
โอเค
อือหือ ตัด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 
โอเคหมดเลย
อือหือ
ไป จากจะน็อตไปเลย
อืม
สองสาม สองสามสามเอ็ด สามเอ็ดแวน
สามเอ็ดแวน ข้างนี้ปล่อยได้ปล่อย
สามสาม
แป๊บนึงแป๊บนึงจั่วจั่วจั่วยี่สิบสอง
อ่ะครับ สามสาม
สามสามข้างนี้ปล่อยไม่ได้ สี่สองสามสาม
ได้หนึ่ง
สองได้สี่สอง
อันนี้สามสาม
ก็สามสาม ถึงขนาดนี้แล้วเราก็มิดไป
อะไรไปจากขนาดนั้นวะ
ใครจะปล่อยให้มึงหยิบไว้เหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะตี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 โซบาสบวกห้าพันตัว
ยี่ ยี่สิบสาม
อ่าฮะ
ปล่อยปล่อย หมื่นจั่ว
จั่วเยอะจังวะ
ใส่หกใบ สแตน ดอก แหม ถึงขนาดนี้แล้วล่ะก็ ไม่มีที่ยืนแล้วนะเด็กอะ
อืม
มันจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้วนะ ไม่มีไงล่ะ
อืม
ไม่มีไงล่ะ บรรดาไดโนเสาร์ของฉัน ไปเลยแมกนัมไม่ใช่เฮียคนละเรื่องเลย
เชี่ยอะไรวะ
โอเค โอ้ โอ้โอ้ว้าอ่ะอ่ะ อ่ะเอานี้แล้วกัน แวนตีก่อนเลยสแปมแค่ใบเดียวพอสแปมให้นี่
เท่าไหร่
สามสอง
โอ้โหสามสอง
ก็มันบวกตัวละห้าพันน่ะ
แรงยิ่งไป
ให้เอาเอาไงอะ
ปล่อยปล่อยปล่อยแวนปล่อย
เช็คคือ ไม่มีอะไรรักเรื่องเช็คคือไม่มี
โอ้แม็กซิมัมฟู
เฮ้ยแจงเกินเนาะแจงเกินเนาะไปแล้วไปแล้วเนาะ
ไอ้สัส
ไปไปแล้วเนาะอะไรของคุณเนี่ย สิบเก้าแวนโป๊ะ
สิบเก้าแวนตัวไหนตีเนี่ย
อยู่ไม่ออกว่าเป็นการเหมือนเป็นกองการ
ไอ้เหี้ย ไม่มีว่ะ
เฮ้ยสุดยอด ไอ้นี่ไอ้นี่หมดประโยชน์ไปตัวนึงละ เอานี้ก่อนเลย อันนี้ ตี ก็ตีไอ้เหี้ยนี่ปุ๊บปั๊บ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  ไม่คุ้มไปก่อน ไอ้นี่ตีไม่เข้าไอ้ยืนโง่ อันนี้ตีสิบสองก่อนใช้ skill soul blast หนึ่ง
อืม
soul blast หนึ่งปุ๊บอ่ะกินตัวนี้ ยิงแถวหน้าตัวมั่มมึงไปเลยสัส โอเคยิงตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มันมีสี่ gauge บวกไปสองหมื่น
อืม
สี่ gauge นะ เออก็เป็นสามสอง
อืม
สามสองปุ๊บไอ้นี่ตายไอ้นี่ตาย counter blast หนึ่ง เลือก gift สองใบขึ้นมือ หนึ่ง เอ่อสอง โอเค สามสองแวน
สาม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 
โอเค อันนี้ ตี ตีแวนกินหนึ่งกินไอ้นี่ทิ้ง
อืม
จั่วหนึ่ง skill อ่าเมื่อกินในช่อง rear counter blast หนึ่งมันจะมันจะทำ increase ใส่ตัวเองบวกอีกห้าพันเป็นสิบเก้า van เฮ้ยโทษโทษยี่สิบสี่ van
ยี่สิบสี่
ใช่
กันไม่ได้สัส
จบ turn
โอ้โหลดแม็กซิมัมลงไปแล้วสองใบ
นี่พลังแห่งไดโนเสาร์ อะไรก็ได้หาของมากาดแวนมันอะ ถ้าไดโนสุกอะจะเกิดก่อนไดโนเสาร์เว้ยแต่มันไม่ดัง แต่โลกแตกก่อนไดโนอาทิตย์เลยไม่ได้เกิด
เพื่อ เพื่ออะไรวะหมายหมายถึงเล่าอันเนี้ยเพื่ออะไร
ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
บากี้แกวะ
อืม อืม
แวนตีแรง
แน่นอน
กูก็กัดแต่แวน
ก็ห้าพัน ตี
ใครแจกพลังวะ
ตัวมันเองไง
อ๋อ
ที่มันเก็บอะลงจากไอเนี่ย ตี
แล้วนี่หมื่นใครเอาหมื่นตัวมันเอง
หมื่นจาก skill คนนี้ไง
เออ ปล่อยก่อนเวฟแรกไม่มีอะไร
อ่ะ
โอ้ถึงจุดนี้แล้วเหรอก็
พี จี เลย
พี จี ไปดิ พี จี พี จี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่เฮีย
สองหมื่นแปดป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตีตีตีโซบาร์บวกหมื่นห้า
เป็นเท่าไหร่ แล้วมันบวกหมื่นของใครมันเนี่ย
นี่ไงเทคแวนไง
อ๋อ เตะแวนไปดึงมันออกมา
เออ บวกไปยี่สิบห้า
ก็บวกไปสองหมื่นห้าหมื่นแปดบวกยี่สิบห้า หมื่นแปดบวกยี่สิบห้าเท่าไหร่วะเอาเอาทีละหมื่นกันไหม
หมื่น
สามหมื่นสี่หมื่นสี่สี่หมื่นแปด หมื่นแปดบวกยี่สิบห้าสี่หมื่นสามหรอ
หมื่นแปดหก
สี่สาม
เออสี่สาม
สามสอง
อืม
อืมอีกหมื่นห้า
เข้าสอง
สี่แปด แตน แตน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  ไล่ไม่ได้เสียใจที่สุด อืม ลง ตี ลง ลงนี่สแปมเก็บ แล้วก็ลง เก็บ โอเค ตู้เลย เอาแวนตีก่อนแวนศาสตร์สกิลให้นี่
อืม
หนึ่ง ตรงนะ หนึ่งตัวเดียวพอ โอเค อ่ะอันนี้ อันนี้จะเป็น หมื่นสองสองหมื่นสอง สามสองสี่หมื่นสองแวน
สี่หมื่นสอง
ใช่
เข้าเลยกันไม่ได้
เช็คคือ ช้างย้อย เช็คคือไม่มีอะไร รวม
ถูก